โอ๊ยหน้าเบียดหน้าเบียด
น้องมันตัวใหญ่ขึ้นนะ เอาปั่นไป
จะตกแล้ว มูนะ
อย่าใครจะตกกันแน่
อย่าปั่นแรง
จะไปไหนกันคะเนี่ย
ไปตลาดคลองแอง
จะไปไหนกันคะเนี่ย เอ้าจอดทำไมล่ะคะเนี่ย
ไปซื้อกับข้าว เจ็บตีน ก็มันเจ็บอ่ะนี่ก็เจ็บ
ของ ปั่นไปเลยปั่นไปบ้านพ่อนู่นเลย เออไปแค่ตรงนี้ไม่ต้องไปไกลถึงบ้านพ่อไปตรงรถสีดำก็ได้ ไปตรงรถสีดำเป็นรถสีดำ นี่ไงมาอยู่
ปั่นไปอยู่นะ
โอเคไปเลย เลี้ยวไหนดี
เฮ้ยไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ดูหมา เดี๋ยวแม่เมฆพาตกคลองนะ
ปั่นไป
น้องบอกอยาก มันอีกใหญ่ใหญ่
<laughs> มันจะได้ปั่นวะเนี่ย
ใหญ่ จะคุยกับปั่น
ไป
เอ้ยตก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  เฮ้ยตกตก
โอ้ยพอไหมมันไปเอาจักรยานมายกล้อแล้ว โอ้ย
นอนลงไปปั่นด้วยไป โอ้ยดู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  ดูดู
ยกล้อยัง
ยัง
เดี๋ยวมา